พี่บอยจะพาพวกเธอไปพารากอนนะคะ ไปดูความหล่อของณเดชน์คูกิมิยะ แต่ประเด็นวันนี้ก็คือ งูของแบร์ คืองูเข้าบ้านแม่แก้ว งูเห่าค่ะ แต่ความน่ารักของณเดชน์คือ เธออยากให้เธอดูเสียงสัมภาษณ์ของเขา น่ารักมาก เตรียมกระดาษด้วยนะคะ ฟังเสียงสัมภาษณ์ แล้วเตรียมกระดาษด้วยทำไมอ่ะไปดูพร้อมพี่บอยเลยค่ะ
ใช่งูเห่าเหรอ
พี่แบร์เป็น2ตัวหรือ3ตัว
2 ตัวหรือ3 ตัว
2ตัวหรือ3ตัว
งูที่เข้าบ้านอ่ะ
3 168
ว้า
น่ารักใช่ไหมเธอ งู ในรูปก็เห็นตัวเดียวนะเดชน์บอก3ตัว ถ้าปังๆแบบว่าตรงๆขึ้นมานะก็โอ้ยเฮนะคะ น่ารักมากน่ารักจริงๆ เฮ้ย